สิเฮ็ดหยังอีกล่ะยายนี่
ห่อขนม
ห่อขนม
อยากให้ความร่วมมือกับตัว
โอ้ บ่อยู่บ่เซาเนาะยายนี่เนาะ
ถามหยังก็ตอบเบิด
ถามมาต่อไป
พักยามใดเนาะนี่พัก
นอนเนี่ย
ยามนอน นอนเทื่อเดียว
นอนอยู่แต่ 4 ทุ่ม วันนี้ก็ไปนู่นแหละ บ้านคอยพวกนี้
มื้อนี้ก็สิไปพุ้นบ่
ไปเนี่ย ไปนอนอยู่ เขาบอกให้ไปจักวันบ่ไปเลย คือค่อยไปละค่ำคืนเดียว
ยายม่วนก็บ่บ่นให้แต่อีตุ่มว่าอีตุ่มเด้ ว่ามีแต่อีหลาเด้ ดูอีตุ่มบ่ค่อยอันนี้เด้
หาว่ามันก็มาทุกวันคือกันกลางคืน
มาดูกันอยู่ แต่ว่าอีหลามันนี่ จักแล้ว
จักว่าถามหาว่านอนก็เลยมันไป
เขาถามเจ๊ว่าอีเจ๊
เฮ็ดไว้ให้ไผกินล่ะยายนี่
คนไหนที่กินก็ตามเถอะ
โอ้ย
ไอ้น้องมันชอบกิน ไปแบ่งให้กินทุกคนเนี่ย
บักพร้าวนี่ก็ผ่าเองบ่นี่ บ่
เออ ผ่าเอง
โอ้ย มันเก่งเนาะ
นี่ดูเราก็ไปจับปลามาให้เบิ่ง
ขูดแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ยายบัดนี้
ขูดแล้วก็คนปนกันก็ไว้เลย น้ำมันก็ไงอะ อันมะพร้าวก็ใส่คนปนกันก็เนี่ย
เอาไปนึ่งเอาไปหยังบ่บัดนี้ หรือแล้วเลย
ห่อแล้วก็นึ่ง
โอ้ ไปห่ออีก
ห่อไว้ อย่างนั้นก็จะว่านึ่งแล้วคำเดียวใส่ตู้เย็นไว้เลย
เขาแก่เบียร์แก่ก็ไปเก็บมาวันละสามขวดสี่ขวด
มีหยังแหน่ล่ะนี่ มีข้าว ข้าวคือเหลืองเลย ใส่หยังนั่น
ใส่ตาล
น้ำตาล
ตาลเอง บัก
โอ้ ตาล ตาล เอามาเฮ็ดแนวไหนตาลบัดนี้
ตาลก็หยำเอาไว้ แช่ตู้เย็นไว้
ตาลเป็นหน่วยน่ะบ่
เออ
ตาลสุกเนี่ย
ตาลสุก
เอาแต่สีมันซื่อๆ นี่บ่
เอาเนี่ยมันใส่โยงแล้วก็มันใส่เย็ดน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เออ ก็เอาไว้ไปยังไง
เฮ็ดปานคนที่เขาเจ้าเก็บมะกอกใส่ส้มตำ เขาเจ้าสิขยี้เอาน้ำมันสิขวดไว้ได้ ถ้าแช่มันหน่วยมันก็สิเหี่ยวดอก
แม่น ค่อยเอาไป ค่อย
ยายอายุเท่าไหร่ล่ะปีนี้
78
โอ้ 78 ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
หลังค่อม
หลังค่อมมื้อซื่อ
เออ ย่างไปย่างไปก็เจ็บแต่เอวขาบ่ปวด
มีโรคอีหยังอยู่บ่ยาย
บ่
บ่มีโรคหยัง
ตัวบ่มี
โรคประจำตัวบ่มี
บ่ เป็นแต่เบาหวาน
โอ้ เป็นแต่เบาหวาน
เป็นได้เดือนเดียว
เป็นเบาหวานก็ใส่น้ำตาลหลายแท้ยายนี่
เป็นเบาหวานแต่ว่าชอบทำหวานกินดีกว่า
เอาของพวกนี้มันคาดบ่ได้ไดเขาบ่ให้คาดได
ได้ที่บวชกล้วยกินว่าทั้งนั้นก็ว่าพี่นางจะบวชกล้วยเสียบกับเขาอีลูกน่ะทำไปกินเลยไว้แหละ
โอ้เดี๋ยวสิลงตอนห่อให้เบิ่งเด้อบัดนี้ อันนี้เพิ่งขูดบักพร้าว
เขาให้กินอยู่แต่บ่ให้กินหลายแล้วบ่ให้คาดของพวกนี้ รักษาความดันนี้แต่ยานแต่ว่าข้าวเบาหวานมันขึ้นหลายเราสิวูบมันเลยต้องให้เรากินไข่เยอะเช้าคุณเรานะ
ผสมของเรากินไข่เป็ด